อันนี้คือเส้นทางจากสกายวอล์กที่จะไป ภูเรือ
แว้นกันต่อยาวๆเลยจ้า เข้าท่าลี่แล้วนะ มาลุ้นกันเลยว่าเราจะถึงท่าลี่กันกี่โมง สวยจังเลยโว้ย บรรยากาศฝนตก โคตรดีว่ะ ชอบอากาศแบบนี้จังเลยโว้ย บอกเลยฟินโคตรว่ะ อากาศแบบเนี้ย แม่งโคตรดีอ่ะ ดีต่อใจชิบหาย บอกเลยว่าโคตรดีจริงๆว่ะ แม่งเอ้ย ชีวิตนี้แม่งคุ้มแล้วว่ะ เกิดมาคุ้มแล้วบอกตรง ถึงแล้วจ้า ท่าลี่ อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย เย่เย่เย่
เรากำลังจะไปหลวงพระบาง เมืองลาว ไปดูกันว่าไปยังไง ปกติต้องข้ามด่านใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวพาไปหลวงพระบาง
แว้นเข้ามาถึงตัวเมือง จู่ๆก็เหลือบไปเห็นป้ายสะพานมิตรภาพไทยลาว ก็รู้สึกเอะใจ เลยลองแว้นตามป้ายดู พอมาถึงก็ถึงได้รู้ว่าที่จังหวัดเลยก็มีสะพานมิตรภาพไทยลาวเหมือนกัน แค่เราสตาร์ทเริ่มต้นที่สะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดหนองคาย จนแว้นมาถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดเลย เฟี้ยวสุดๆไปเลยจ้า ความรู้สึกตอนนี้ โคตร perfect อะ เป็นอะไรที่สดใหม่สำหรับเรามากเลยนะ การเดินทางในครั้งเนี้ย เปิดประสบการณ์ให้เราจริงๆ คุ้มแล้วแหละชีวิตเนี้ย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อันนี้เป็นถนนชลประทาน บอกว่าถนนชลประทาน ไม่รู้จะไปไหน แต่ว่าลองขับเล่นๆดู เพราะว่าดูแล้วเส้นนี้น่าจะสวยมาก มีพระซ่อนอยู่ในหุบเขาด้วย ว้าว อย่าบอกนะว่ามีที่พักแถวนี้ด้วย สวนสวัสดิธรรม มันคืออะไร โคตรชิล โอ้แม่เจ้า อย่างสวย อันนี้คือปล่อยรถไหลไปเลยนะ ดูนี่
แว้นกันต่อยาวๆเลยจ้า ออกจากอำเภอท่าลี่ มุ่งตรงเข้าสู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยกันเลยนะจ๊ะ สำหรับบรรยากาศสองข้างทางที่แอนเก็บไว้ ขอบอกว่าบรรยากาศที่หมอกลอยลอดผ่านช่องเขา ทุ่งนาเขียวขจีของชาวบ้าน ทำให้การขับรถในวันนี้รู้สึกฟินเวอร์ค่ะ อากาศดีเวอร์ โอโซนสิบสิบสิบไปเลยจ้า
รับลมค่ะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を
ถึงแล้วจ้าภูเรือ ในที่สุดแอนก็แว้นมาจนถึงภูเรือจนได้นะคะ แต่ว่าแอนแว้นต่อมาอีกประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลก็มาถึงคาเฟ่เดอไฮตากนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไฮตากแลนด์ดินแดนสวรรค์ อำเภอภูเรือจังหวัดเลย อยู่ที่คาเฟ่เดอไฮตาก มารอบนี้ก็ แห้วอีกเหมือนเดิม มีคนถามว่า ไฮตากแลนด์คือที่ไหน หมู่บ้านไฮตากคือ ส่วนไหนของประเทศไทย คือส่วนนี้ค่ะ ไฮตากแลนด์ อันนี้คือถนนที่เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
เส้นนี้เลยค่ะ หมอกมันก็จะมีตอนเช้าเนาะ แล้วก็จะมีเป็นตอน บ่ายๆ ที่เป็นแบบก้อนๆที่เขาไลฟ์กัน อันนี้ก็ ว่าจะมาเก็บตกหมอกที่มันเป็นก้อนๆช่วงบ่าย ก็กะว่ามาช่วงบ่ายก็น่าจะได้ช่วงเย็นอะไร แต่กลายเป็นว่า ไม่มีหมอกจ้า ก็ ดูหมอกบนเขาเองแทนเองแล้วกัน บนยอดเขาเนาะ
แว้นลงจากภูไฮตาก แอนก็มาต่อกันที่วัดสมเด็จภูมิ่งเรือนะคะ
这次我真的睡着了。
เป็นวัดที่มีความวิจิตรงดงามตระการตามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารของวัดเอง หรือแม้กระทั่งวิวทิวทัศน์รอบๆของวัดเองก็สวยงามไม่แพ้กันเลย ส่วนภายในอุโบสถเองก็ค่อนข้างวิจิตรตระการตาสำหรับแอนมากนะคะ เนื่องจากว่าตัวพระพุทธรูปมีความสวยสดงดงามมากๆ รวมถึงภาพแกะสลักจากไม้ ด้านข้างของอุโบสถก็ถือว่าเป็นงานที่มีเอกลักษณ์มากๆเลย อยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสมาที่ภูเรือ ก็ลองแวะมากราบไหว้สักการะดูสักครั้งหนึ่งนะคะค่ำไหนนอนนั่นยังคงเป็นคอนเซปต์ของแอนอยู่นะคะ เที่ยวแบบ no plan วันนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าแอนจะได้พักที่ภูเรือต่อไหม หรือจะไปพักที่ไหนกัน ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจ้าขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี สาม แว้นจากเชียงคานมาท่าลี่ มุ่งเข้าสู่ภูเรือ แล้วก็แว้นยาวต่อไปที่บ้านไฮตากแลนด์ อี พี นี้จบไปแล้วด้วยความสุขสำราญใจ สำหรับ อี พี ต่อไป Anna Walk Away ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับ Anna Walk Away ด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่า อี พี ต่อไป
这次
Anna Walk Away จะพาทุกคนแว้นไปต่อกันที่ไหน
我真的睡着了。
ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สนุกแน่นอนจ้า วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า Anna Walk Away มีเฉลยท้ายคลิปนะคะว่า อี พี ต่อไปเราจะแว้นกันไปต่อที่ไหน มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเราจะพิชิตหมอกได้จริงหรือไม่ ชัวร์หรือมั่วนิ่ม plan หรือ no plan ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ Anna Walk Away กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Anna Walk Away ด้วยนะจ๊ะ อีแดงลูกแม่ สู้ตายสู้สู้สู้โว้ย